สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กานต์เข้าโรงพยาบาล กานต์ วิภากรป่วยเข้าโรงพยาบาลหลังมรสุมดราม่ากับลูกชาย ก่อนที่กานต์ วิภากรออกมาโพสต์เดือดอีกรอบ หลังจากก่อนหน้าโพสต์ฉะแฟนลูกชายมาแล้วหนึ่งรอบ ซึ่งกานต์ท้าให้ไปตรวจสุขภาพจิตด้วยกัน ก่อนจะตัดพ้อลูกชายผ่านสื่ออีกครั้ง พร้อมทวงเงินจากลูกชาย 30 ล้านบาท และระบุว่าถูกลูกชายหลอก ล่าสุด IG วิภากร 15 ของกานต์ วิภากร ได้ขึ้นข้อความว่า ประกาศแจ้งลูกค้าที่สั่งเสื้อไว้ อาจมีการส่งล่าช้า เนื่องจากพี่กานต์ป่วยเข้าโรงพยาบาล เมื่อหายดีแล้วจะรีบส่งของให้ลูกค้า ขออภัยมาณที่นี้ ขอบคุณครับ ผู้สื่อข่าวได้สอบถามเพิ่มเติมถึงอาการทราบว่ากานต์มีอาการไม่มีแรง เหนื่อย จึงเดินทางไปหาหมอ คาดว่าน่าจะเกิดจากสาเหตุเครียดสะสม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ